สวัสดีเชาวสองล้อไบค์เกอร์หลายๆคนนะครับผมพบกับช่องอาริสโซลีอีกเช่นเคยวันนี้เราจะกลับบ้านที่สุขโขทัยอีกแล้วไปจะหาเส้นทางใหม่ๆให้เพื่อนๆรับชมนะโอ้โหเกือบแล้วเปิดคลี่มา ก็วันนี้ก็จะกลับบ้านนั่นแหละเรื่องของเรื่องคือแบบว่าแม่คิดถึงด้วยแล้วก็ปีใหม่ผมก็จะมาได้กลับนะครับผมหาโอกาสกลับเลดมาประมาณสิบวันนะก็จะกลับวันที่สามสิบเอ็ดนะเออวันนี้จะวันที่สิบแล้วโซ่ผมพ่อตายพ่อหนึ่งตักตักัก,กเลย ลับมาก่อนก็าทำกลับมาจากไอ้เชียงใหม่แล้วก็จอดยาวเลยนะันได้ขับไปไหนเลยขับแต่รถเล็กไปทำงานขับวงขับเวฟเดี๋ยวจะมีคลิปที่ขี่เวฟเออใช่คลิปเวฟคลิปสมันะมาเสริมอีกหน่อยนะึงเนื่องจากว่าผมไม่ได้ขี่เจ้าอาสามคันนี้เลยจอดยาวยเลยไม่ค่อยมีเวลาเลย น็ลเลยมีโอกาสไปทำบุญก็ลเลยเอารถเวฟไปนะอันนี้วิ่งไกลยอย่างเดียวแ๋ยวิ่งใกล้ๆก,ก,ก็ยังไม่มีพวกวิ่งอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้เข้าไปส่องในกรงในกลุ่มบิ ong, ๊กวงบิ๊กบายเลยว่าเขาไปทิปไหนหรือเปล่าะ เมืองได้นี่โหไอ้ใจอแรกๆอากาศจะแบบตีห้าหกโมงอะกลับบ้านไอ้ใจแบบพักผ่อนก่อนดีกว่าตื่นเช้ามาทุกวันละทำงานตีห้าทุกวันเนาะตื่นตีห้าทำงานตีห้าครึ่งทุกวันนะกลับบ้านก็ห้าโมงไม่มีเวลาพักะรอบนี้มีโอกาสตื่นสายก็ตื่นสายทังหง่อยอ้าวฝ่ายเขียวพอดีครับบ่านเก็บตีบทั้งนาย น่าจะถึงอยู่บ้างร้อยกว่าโลถ้าขี่ช้ชาๆนะไม่ได้ขี่แบบกระบี้ตะบันน่าจะถึงอยู่ ร้อยนานมากแล้วโหรู้สึกมันไวยังไงไม่รู้เอาทิดดูทั้งว่ากี่ตัวหกรอยห้าสิบขึ้นไปในตัวหกร้อยพวกเนี้มันจะวิ่งสองร้อย้วขนาดไหนวะมองใกล้ๆคงไม่ได้ต้องมองแบบโู้หนไกลๆเนาะร้อยยี่นี่ก็แบบโหความความเร็วได้มากแล้วนะ ร้อยสี่ร้อยห้าสองร้อยเงี้ยโอ้โหจักรแพทย์ไหนวะสุดแปลกๆไงไม่รู้ว่ามันไวไง ไม่รู้นะว่าคนอื่นแบบดูคลิปช่องคนไอ้ช่องอื่นแล้วเขากี่ไวเขาขี่ขนาดไหนอะผมขี่ร้อยกว่าดูรว่าร้อยนิดๆเด,ดก็ไวแล้วนะไม่ถึง120ร้อยยี่ด้ซ้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะเตินมน้ำมันกันที่บ้านกลางก่อนนะมันกลางมันกลางแล้วก็ยิยงยาวเลยไอ้สีสา์เลย เบรกบ่อยจังวะอ๋อฟังข้างหน้า ขี่รถล้อ,ลอไปเขียวไงสเต็ปขี่รถล้อ,ลอไปเขียวเมืนอกี้อย่างงี้ผมก็ติดไฟไฟ,ไฟแดงอยู่ดียไงอุ่นเครื่องด้วยไม่ได้ขับอย่างนี้มาน,นานแล้วเจ้าสองเจ้าหนึ่ง ให้เขาไปส่อกันไล้เพราะเราจะเติมนน้ำมันผมก็ลืมไปพูดไปยกๆมันจะลืมแล้ว ที t เซ็นเตอเซติรมาสักสองรยดีกว่าสองไโอเคคยครับ <Okay. S 1> <c oughs> ขอบคุณครับได้กีดแต้มแล้วกีดแต้มเล้วเฮ้ย มมาอะไรเอาออกไปแล้วลาไปแล้ว ไฟแดงอีกแล้วนะแล้วน้ำมันมาลงเหรไฟแดงไฟแดงแล้วก็ไฟแดงฮะเอากับพิษณโลกในหูไฟแดงเยอะมากเลยเอา้าลืมเติมลมด้วยเแลาไม่เด้งนิริมนิฮู้อากาศดีนิดนึง ก็ดีอ่ะมันเย็ยนไงอะรุยยาวๆเลยครับผมช่วงนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะสักสิบนาทีใครจะนั่งดูวะอ๋อมาใจอพิษณุโลกไปกรุงเทพเมื่อหร่อะตีกันเรื่อยๆร้อยนิดๆรับ ด้วยโอ้โหบรรยากาศแบบโคตรได้บอกเลยอากาศดีตื่นมาแบบว่าเจอเรื่องอะไรวุ่นวายวุ่นวายมาเห็นดิบกาแฟตอนเช้ามองอะไรุกเขี่ยวนะโอโ้โหโคตรฟินบอกเลยอยากได้ไงความประสงค์ของตัวเองประมาณนี้ไงไม่ได้อยากอะไรแบบเอออยู่ตึกคอนโดอะไรอยากอยู่แบบเนี้ยยจกเขี่ยวอะไรประมาณเนี้ยธรรมาชาติ ทำไมผมยิ่งคุยยิ่งความรู้สึกผมเหมือนแบบเสียงผมแหลมขึ้นแหลมขึ้นยังไงก็ไม่รู้อรอยากแบบว่าใส่ซับเสียงแบบเสียงละหล่อัสตีเพื่อนๆชาวเบเกอร์นะครับวันนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่สุขโขทัยนะครับอย่างเงี <c oughs> ้ยเฮ้ยผมพูดไม่ได้นะผมกดไได้นะผมพูดไปแล้วเนะี่ยเสียงแบบระหลออเสียงเหมือนแบบนักฆ่ากัน ฮิตบอไอซอะไรเงี้ยบ้านใครอยู่แถวเนี้นะครับผมจากพิษณุโลกไปสุโขทัยเนี่ยทักทายมาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยนะจะได้เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับว่างๆเผื่อจะมีโอกาสขี่รถเล่นกันนะครับผมมิตซิงกันอะไรเงี้ยเออเพราะว่าพิษณุโลกนี่ก็หลายกลุ่มแล้วกิน บางกลุ่มที่ผมอยู่นี่กลุ่มร้อยห้าสิบสามร้อยนะครับแต่กลุ่มพี่สายบันเทิงนี่ได้แต่กดเผ็ดเขาไม่กล้าไป <c oughs> ไม่รู้จับใครสา่มก่อนนั่งชิวเร็วผ่านผ่านแบบผ่านความลำบากจากเชียงใหม่มาแล้วเนาะ,อะตอนนี้นั่งแบบชิวๆเลยก็พอ <c oughs> <c oughs> นางซิวๆไม่เมื่อยอ่ะแบบมันแค่ร้อยกว่าโลไงใช่ไหมเออแต่เราไปที่เชียงใหม่สองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยเออนางเลยชินแล,ล้วเออเพื่อนๆผมถามหน่อยว่าพวเพื่อนๆทุกคนน่ะที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะถ้าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนเป็นแบบไหนเป็นแบบว่าแขนตึงหรือว่าแขนหย่อนหรือว่าผูกแขนอย่างนี้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ เราผมก็อยากรู้ว่าการสี่ที่ถูกต้องเป็นแบบไหนแรกๆผมว่าอาจจะก,กรัมอย่างนี้กรมแบบเพื่อนๆที่ได้เหมือนในคลิปแบบเหมือนหลายๆช่องที่เขาสอนอะอย่างนะเงี้ยนะแต่ผมไม่ถนดัดผมบอกเลยเนี่ยมันเหมือนแบบผ้าแขนเหมือนแบบของแบบโัลิงนะไอโทลิงนะนเก็ตนะแต่ผมกี่กี่ขนาดของผมคือแบบนี้มันก็จะประมาณนี้แหละมั้งแต่เข้าโค้งก็อาจจะแบบปีดออกมาหน่อยนะ ประมาณนั้นแต่อยากรู้ไงว่าความรู้สึกของเพื่อนเพื่อนทุกคนนะที่ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเนี่ยความเขาจับเขาจับแทนกันยังไงนะให้ข้อมูลผมหน่อยนะครับผมเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจับเนี่ยแบบนี้ไม่แน่ใจนะผมไม่รู้นะจากเท่าที่ผมศึกษามาก็ประมาณเนี้ยที่เขาทำอย่างเงี้ย ราจะเข้าเพจสุโขทัยแล้วนะครับผมป้ายฟ้าด้านหน้านะเอาเป็นว่าดูกันไปแบบเพลินๆน,นะแล้วครับผมไปกันเรื่อยๆเลยไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขุดเรื่องมาคุยกันบางคนที่เขาบอกว่าคลิปกลับบ้านอะไรก็จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่อะไรกัน,กค,กนคลิปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเขาก็หาเรื่องมาคุยกัน แต่เราเนี่แค่ข้ามจังหวัด100กิโลเราจะหาเรื่องมาคุยยังไงให้แบบว่าดูแบบเพื่นๆเหมือน1ชั่วโมงมันเป็นไปนได้ไหมทุกคนผมไม่มีโอกาสไปแบบว่าร่วมทีปแบบว่าไปไปขอๆกับเพื่อนๆแบบกลุ่มมิสซิ่งเล็กๆใหญ่ๆอะไรยังไม่เคยไปนะเพราะผมไปไม่หลายผมเคยผมเคยไปกับอ่ากลุ่มที่รุ่นพี่ชื่อว่ากลุ่มที่มาาขับ นะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเอ่ยได้เอ่ยได้เอ่ยชื่อเก่าเอาชื่อใหม่เพราะผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะแรกๆรัผมเขาบอกให้ผมนำไปเลยมีผมขี่อาสามแล้วก็มีพี่อีกคนนะขี่เอ็มีศูนย์สามขี่นำมาแล้วพักหกห้าศูนย์เอ็มพีศูนย์เก้าแซเล็กหกหกศูนย์เอฟนำไปแล้วเหลือผมเหลือผมสองคนนะ่ะ ยังไม่ถึงไอ้นั่นเลยแยกยังไม่ถึงแยกบ้านยางเลยโดยนเขาแซงไปหมดละอุตส่าหวอ,ออกตวัวก่อนแน่ๆ้วตู้เขาไม่ไหวจริงๆยิ่งขี่ยิ่งคำนานใช่ไหมละ่ะโอ้โหนี่โอ้โหเดือนหนึ่งจะกลับกับนพังหนึ่งรถอ่ะไม่ต้องพูดถึงนะฟูงเครื่องไงพูดนะถึงยางหมดนี้ก่อนตอนเนี้ยจะหมดสภาพนับสามปีแล้วอ่ะเจอสภาพมันแนละ้ว ลยนะอยู่กับรถกว้างเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยมันเหมือนมันลมมันมันมันหมุนะนะหมุนแล้วรถเรารีจะโยกเงี้ยหัวเราก็จะโยกเง,งี้ยจึ๊กจั๊กจึ๊กจั๊กแล้วนะฮะสมมติสมมติว่าเราบังฟงไม่ดีเราบังฟงไม่ดีเดี๋ยวเราจะแบบว่าม้วนตรงนั้นเลยนะไม่อยากเป็นอย่างนั้นตอนนี้เราเข้เาเขตวัดก,กงนะก่อจะถึง ผมคนหนึ่งอะที่แบบว่าออกรถเพราะอะไรออกรถเพราะดูคลิปนะจริงๆเลยจุดประเด็นคือใครรู้ไหมพิเรซาเ c ซิงอ่ะจุดประเด็นเลยโอ้โหจุดประเด็นโหแล้วก็ไอ้ไอพี่มาขามีคนหนึงอยากได้เลยผมถีอาสา,าพดสวยเลยอะไรเงี้ยเรามอง6 5ค้าศูไปก็ส่งมัน,ม,นมันเดือนละ5,000ตอนนั้นเงินเดือนแค่เงินเงินเดือนผม7,500นะ ตอนตอนนั้นนะ7,500ใช่ไหมมันก็เลยเอาเอาเอา A3 นี่แล้ววะอะไรเงี้ยาสามก็คลาสตัวสุดของคลาส300นี่แหละกำลังดีอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มดู่าดูข้อมูลนะไปเจอพี่มาขามซิ่งแล้วก็ไปดูการที่แบบว่าพ,พี่เลซงเลซ่าอะไรเง,งี้ยเออพุก ที่เขาเล่นตัวพันกันเนาะเขาขี่รถกันโอ้ไม่ยกหน้าไว้โเคตรเท่เลยอะไรเงี้ยแล้วอะไรพี่เดยพี่เดยเดี๋ยวนี้เขาขี่อาวันนะพี่เดยเดี๋ยวตามเขาอยู่เห็นแล้วแบบอื้มโน้มโค้งโน้มโค้งตัดใจเลย 500X ไฟไส้โอ้สายอ้อมโอ้ดูาาเเ0 0 x ไซค์ X ขี่อย่างเงนะเขาแบบเหมือนเขาขี่อย่างงี้มาก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่สำหรับผมอะ่ะคือคนที่เขาเล่นแบบรถอย่างนั้นมารถรถ,รถแบบนั้นอะ่ะรถแบบทัวรลิงแบบใหญ่ๆอะ่ะก่อนที่เขาจะเล่นเขาต้องเล่นแบบพคตแบบสปอร์ตแบบี้มาก่อนหรือเปล่านะแต่บางคนก็อาจจะโดดไปทางนู้นเลยเพราะว่ากล่องแป่งเยอะสบายสบายเราแฟนเราก็สบายไง ดีจังเลยไออาสาเลยพุ <c oughs> ่งปั้งพุ่งปังป้งเลยโอ้โหว้าวันข้างหน้ากี่วัยว่ารถเก่งรถเก่งไฟเหลืองมาแล้วโอ้โหเต็มระบบเลยมาเทียโอ้ สีเปิดนี่ไม่ต้องรองครับรอไม่ได้ไฟสว่างเกินไอเราวนี่แบบว่าต้องงมแนละ้ว รนแรงเร็ยหัวสั์หัวพรร้อยสี่ร้อยห้าเลยพันาไอยถ้าสมมติว่าเราขี่ตามสูตรรถใหญ่รถกระบะรถอะไรก็่างนะถ้าลมมันมาได้แบบหัวผมอย่างนี้เลยหัวกอนนอกผมมันมันไม่แตกไงเอาเรื่องเรอวมันไม่แพกม,ม,มันก็ได้มาตรฐานแหละแต่มันไม่ได้มาตรฐานสูงสุดไงก็พอได้เอองงต้องพูดกงนก็พอได้มีมาตรฐานอยู่มีมอกอยู่เออ สี่หมื่ห้าหมื่นจะขนาดไหนวะผมคงยังเงียบปุ๊บเลยเนาะเสียงนะเนาะนี่ a t v นี่คือแบบว่าทรงแบบว่าตัดงลมดีจังเลยคงจะนิ่งเชียวแหละถ้าเจอลมอย่างนี้นะอยู่อยู่อย่างไกลเลยไม่อยากให้เข้าได้เลย ลมมันเหมือนมันพวน,นแล้วมันจะดูดเข้าตัวรถเนี่ยกลัวโคกนกพาไปให้ตรงนี้ก็ลอยกระทงกันเนาะต้องไปลอยกระทงกันนะงานงานลอยกระทงงานอะไรอีกวะที่ผ่านมาเนี่ยลอยกระทงนะดูแล้ว อะไรอ่ะอะไระอ่ะร้อ,อ,อนไหมถึงร้อนถึงรอเขาร้อนแล้วมั้งโซโล่ลั่นนะตักๆเลยโหสนามบินสุโขทัยไม่เคยไปสักทีเลยผมอ่ะแอร์พอร์ตสุโขทัยเนี่ย เาบอก็มีสวนสัตว์ด้วยมีโอกาสจะไปแต่เราไปคนละทางไงในเมืองมันน่าจะอยู่ฝั่งนี้แต่เราจะไปงนล้ง,ลงตอนนี้เราอยู่แยกสี่เทศบาลนนะสี่จำลองแล้วเดี๋ยวจะแวะไปไหว้พระสักหน่อย บริจาคลงศพซะหน่อไม่ได้บริจาคลงศพนานละบริจาคลงศพกันก่อน,อน,นสนอนวัสดีครับ <c oughs> ลานีอยู่ตรงนั้นดูทาง้นนี้อันนี้ด้านหลังอันนี้อันยายมันนี่อันนี้ไม่ใช่กเือนร้นะาหรอถ้าหลัตรงแต่ก่อนอยด้านหลังพระมาไหวหรอเปาที่อยู่ใต้หรอใช่พี่ข้าหลังกิดูนี่เขาสร้างนี่นะบัดธรมามนยายเดียวตอนนี้เขาสร้างเป็นปาหน้านะพ่อืสโานานตรงนี้เลยด้านหน้านี่เลย้าเสร็จไ่ปีเลยาศแล้วระวานุพุ่จานี่สร้างองค์พระ วปนะไหนผมไปก่อนครับนี่ครับได้เวลากลาวบายเสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับผมครับผมไหนรถรถกับคนส่งกันเลยว่าวันน รลุยรถน่ไจ้มาประมาณเดือนสองเดือนนะเปลี่ยนแปลงมากเลยพอดีเขาเพิ่งมีงานแล้วก็ผมว่าแวะไปไหว้หลวงพ่อแล้วก็ทำสังฆทานซะหน่อยใส่สบุญใส่บุญไปลุยรด กลับบ้านเร็วกว่า<ม>อะไรฮ<ม>ะที่เกียดลรอที่เกียดลรอ <laughs> สองหนึ่งองอลมเลยวันนีผมขี้เกียจรอไงอร้อน อีก26กิโลถึงสีสับชั่วโงไร